สวัสดีครับพบกับผม Ford อาร์นะครับผมวันนี้เรามาปล่อยรถ Everest Wildtrak กันนะครับ ตัวท็อปสุดโหดสุด limited หล่อล้ำปล้ำเปลือไม่เหมือนใครนี่เลยครับ Everest Wildtrak สีขาวมุกครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท บวกสีขาวมุกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ นี่เราหล่อ ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ไงครับอ่าตัวนี้แต่งเสริมเติมความหล่อไปเป็นชุดวิกเตอร์ ครับผมนี่เป็นวิกเตอร์กับกระจังหน้า Ford F O R D นะครับตัวนี้ตัวใหญ่ไฟหน้าสามจุดนี่เลยครับ อ่าหล่อๆ wrap หลังคาสีดำครับนะตัด two-tone sport นะครับ แต่เป็นตัว Everest Wildtrak เป็นวีอ่าเป็น Everest Wildtrak ใส่ชุดวิกเตอร์นะครับตัวนี้นี่อ่ามาพร้อมกับซุ้มล้อ สีดำเงา อ่าบวกกับยางแม็กลายเขากวางครับแม็กแวมไพร์ลายเขากวาง และใส่ด้วยยางซูเมกไท All Terrain เอ ที ครับ สเปคยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ นี่ หล่อๆดอกหนาๆ นี่เลยครับ อ่า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ bi-turbo นะครับ สวยงามตัวนี้ สวยเลยครับ แหลมๆ หล่อไม่เหมือนใครครับตัวนี้เป็น limited เป็นเอกลักษณ์เลยครับ Everest บวก Wildtrak สวยงาม ตัวนี้ไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับ ตัวนี้ก็จะมีนี่เลย นี่แค่นี้ครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะติดต่อสอบถามหรือปรึกษาเคสนะครับ โทรกันเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม แปด หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับ ผม Ford All Art นะครับนี่ ตัวนี้ครับอ่าเซ็นเซอร์หน้าหกจุดนะครับ จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวนี้ กล้องสามร้อยหกสิบองศาครับ นี่แหลกหลังคาสามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ อ่า ใช้งานได้เลย สวยงาม ตัวสี่คูณสี่ครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ ท่านใดสนใจอยากมีรถขับกลับต่างจังหวัดสงกรานต์ ขึ้นเหนือล่องใต้นะครับ อ่า โทรกันมาได้นะครับ ผม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม แปด หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับ Ford All Art นะครับผม ก็ขอฝากเจ้า Everest Wildtrak หล่อๆคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าด้วยนะครับ สวยงาม ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจก็ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม แปด หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับโอ้โห แหลม หล่อแต่แต่ บ่ต้องบอกอย่างมากมาย สวัสดีครับ